สุดท้าย แนวโน้มตลาดประจำวันกับพี่วัดครับพี่วัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฟลุกน้องไบร์ทครับ ตลาดหุ้นวันนี้ก็น่าจะดีดกลับนะครับเพียงแต่ลุ้นอย่างเดียวลุ้นวันนี้ต้องปิดบวกนะครับก็คือผมลุ้นให้มันยืนได้ก่อนนะครับส่วน ขึ้นเนี่ยถ้าเกิด confirm ด้วยการทะลุ 1,400 มันก็จะเริ่มปรับขึ้นไปใหม่นะครับสรุปแล้ววันนี้ขอให้ปิดบวกนะครับแล้วก็ยืนได้เหนือ 1390 นะครับเปิดมาน่าจะบวกก่อนนะครับแต่ว่าต้องดูในระหว่างวันเป็นหลักนะครับส่วน ตอนนี้ราคาพวก commodities นะครับอย่างทองคำก็ปรับฐานลงนะครับแต่ว่ามองว่าทองคำเนี่ยจะลงไม่หลุดนะฮะสำหรับขาที่เล่นทองคำก็คือไม่หลุด 1920 แล้วทรงตัวแล้วขาขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็ดูที่ 1920 อาจจะไปต่ำสุดสักวันอังคารวันพุธนะฮะคือไม่ต้องรีบนะครับส่วน dollar index กลับทิศมา แข็งค่าขึ้นบาทเราอ่อนเร็วนะครับหลังจากที่ ท่านนายกก็บอกว่าจะกู้เงินละนะครับพอกู้เงินนี่บาทอ่อนพุ่งไปเลยนะฮะซึ่งอาจจะทำให้ที่ผมวิเคราะห์ไว้ผิดนะฮะที่มองว่าปลายปีนี้ 35 ต้นๆเนี่ยอาจจะ มาไม่ถึงนะครับส่วน bond yield สหรัฐก็ปรับเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าหุ้นสหรัฐปรับขึ้นนะครับอันนี้ bond yield เพิ่มขึ้นมานะครับยังมอง bond yield ก็ ขึ้นไปไม่เยอะนะครับผมคิดว่า อาจจะขึ้นไปไม่เกิน 4.75 แล้วก็ปรับลงนะครับก็ยังมองเป็น ลักษณะของ sideway down สำหรับ bond yield 10 ปีของสหรัฐนะครับส่วน dollar index ตอนนี้ขึ้นมาใกล้ๆชนแนวต้านนะครับแนวต้านประมาณ 106 ตอนนี้อยู่ประมาณ 105.74 นะครับก็ส่งผลให้บาทเราอ่อนเยอะนะครับพอบาทเราอ่อนขึ้นมาก็อันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นภายในนะครับเพราะว่าดูแล้วหลังจากที่นายกประกาศ แน่นอนนะครับ จะกู้เงินเนี่ยทั้ง บาทอ่อนแล้วก็ bond yield ก็เด้งขึ้นด้วยนะครับมันก็สองเด้งก็แสดงว่าตลาดไปกังวลเรื่องการกู้เงินนะฮะอันนี้ก็เป็นค่าเงินบาทแต่ว่าก็ยังมองว่าสิ้นปีนี้ยังอยู่ในโทนที่ แข็งค่าขึ้นนะครับแต่ว่า คงไม่ถึง 35 ละนะครับเพราะว่ามีประเด็นนี้เข้ามาซะก่อนนะครับแต่มีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นลักษณะ ไอ้หมื่นบาทเนี่ยผมคิดว่าผ่อนชำระแน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะ ค่อยๆจ่ายนะครับปีแล้วเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับส่วนน้ำมันเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้กลุ่มน้ำมันก็อาจจะไม่มี pressure แรงขายก็มาเท่าไหร่นะครับลงมาต่ำสุด 74.8 นะครับตอนนี้ 77 นะครับก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปอยู่แถวโทนที่ 81 81 ผ่านยากนะครับเพราะว่า 81 เป็นบริเวณที่เกิดการ change of character ลงมานะครับอันนี้มันเป็นศัพท์ของ ทฤษฎีที่เรียกว่า Smart Money Concept นะครับก็คือทฤษฎีที่เรียกว่ารายใหญ่ทำอะไรนะครับคือในตลาดทุนตลาดตัวนะในตลาดหุ้น ตลาดคริปโตเคอเรนซีตลาดอะไรพวกนี้มันจะมี2ทฤษฎีนะฮะทฤษฎีแรกก็คือรายย่อยทำอะไรก็คือทฤษฎีที่เราไปนั่งเรียนเนี่ยแหละครับเรียนว่า price pattern indicator เรียนนู่นเรียนนี่นะครับรายย่อยก็จะทำตามนี้แต่รายใหญ่จะคิดอีกอย่างหนึ่ง คิดแบบ smart money concept นะครับวันนี้ทฤษฎีรายใหญ่กับรายย่อยคนละทฤษฎีนะครับอันนี้แต่ว่าผมก็เอาทฤษฎีที่รายใหญ่คิด เอามาให้ดูนะครับว่ารายใหญ่คิดอะไรนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็น่าจะดิดกลับแต่ดิดกลับมันจะมาสู่ supply zone นะครับ supply zone ที่ 81 ก็คิดว่าไม่เกินนะฮะก็สรุปแล้ว sideway ตอนนี้ sideway ละนะครับแนวรับก็ 74.8 แนวต้าน 81 นะฮะแล้วก็ แต่ว่าปัจจัยบวกก็ยังมีเรื่องของสงครามนะครับสงครามในอิสราเอลฮามาสแล้วก็ผมคิดว่าลามแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายของอเมริกาด้วยนะครับที่ต้องการให้ ไอ้สงครามเนี่ยมันลามขึ้นนะครับ ส่วนบิตคอยน์นะฮะถ้าสงครามลามแน่นอนเนี่ยบิตคอยน์ผมคิดว่าไม่หลุด 36,200 นะครับดังนั้นตอนนี้เราอาจคนที่ถือบิตคอยน์อยู่อาจจะใช้ 36200 เนี่ยเป็น stop loss คือถ้าหลุดเราก็อาจจะขาย stop ไปก่อนตั้งไว้ในเครื่องได้เลยนะครับหลุดก็ขาย stop นะครับถ้าไม่หลุดก็ถือต่อนะครับไม่หลุดคิดว่าน่าจะขึ้นไป 42,000 ภายในเดือนนี้ภายใน2สัปดาห์นี้นะครับเอาก็ยืดไปนิดนึง2สัปดาห์นี้ก็มอง sideway up ไปนะครับส่วนราคาทองคำครับ อันนี้ก็เป็น timing deadline ของกลต.ของสหรัฐที่จะ approve นะครับ BTC Spot ETF นะครับก็ timing ถ้าเป็น third deadline เนี่ยก็ประมาณกลางมกราคม ถ้าเป็น final จริงๆเนี่ยก็คือกลางมีนาคมนะครับเมษายนจะเป็นช่วงเกิด halving ใน Bitcoin เพราะนั้นก็ดูแล้วตอนนี้ข่าวของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปในทางบวกนะครับข่าวลบมีอันเดียวฮะคือขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับก็คือ overbought สังเกตนะครับตัว RSI เนี่ยอันนี้กลับเข้าไปดูนะฮะ RSI เนี่ยขึ้นมาเกิน 70% แล้วก็ทรงอยู่แถว 80 ทรงอยู่นานด้วยนะฮะสังเกตว่า overbought แล้วไม่ลงแสดงว่าอะไรฮะเป็นภาวะกระทิงฮะนะครับคือเวลาเขาอ่านพวกนี้จะอ่านอย่างนี้นะครับก็คือถ้าขึ้นมาแล้วแล้วมันไม่ถูก take แล้วก็ยังทรงอยู่ได้นานๆเนี่ยก็แสดงว่าเป็นภาวะที่เป็นกระทิงเกิดขึ้นในตลาดบิตคอยน์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องพอร์ตไม่ค่อยดีนะครับแล้วอาจจะไปซื้อ spot ไว้ก็ได้นะครับซื้อ spot ซื้อไม่จำเป็นต้องไปเล่น futures นะครับสำหรับทองคำนะฮะทองคำก็ช่วงนี้ผมคิดว่าน่าลงมาแล้วนะครับแต่ว่าคงไม่หลุด 1920 นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยผมก็ปรับลงมาที่เป็น 1965 นะครับ 1965 อันนี้มันเป็นวิธีการวิเคราะห์ของพวกตลาด Forex นะครับตอนนี้ผมก็ โดยวงเล็บมาให้มันเป็นแนวต้านของ week แล้วก็เป็น middle candlestick ของ week นะครับตอนนี้บางคนก็เอ๊ะแนวต้านตรงนี้เอามาจากไหนนะครับทำไมที่เรียนมามันไม่ใช่นะครับก็ขอให้รู้ว่าผมไปดูอีกทฤษฎีหนึ่งตอนนี้ทฤษฎี ในตัวการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยโหพัฒนาไปเยอะนะครับคือทฤษฎีเก่าๆบางทีใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาคิดถึงทฤษฎีใหม่ๆที่ตลาดเขาใช้กันนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องไปฟัง YouTube ของอเมริกานะครับจะมีนักเขาก็พัฒนาขึ้นมานะฮะเราก็ไปฟังแล้วก็ เอามาแทรกแซงให้ทุกคนทราบนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องไปรู้ว่าทฤษฎีมาจากไหนรู้แต่เพียงว่าโอเค จะ sideway ตามนี้ใช่ไหมก็โอเคเล่นตามนี้นะครับก็ไม่ยากนะฮะ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์กับ NASDAQ กับ S&P 500 ก็ขึ้นมาทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นมานะครับเพราะนั้นสัปดาห์นี้ผมมอง sideway up แต่ว่าติดปัญหาว่ามัน overbought เพราะฉะนั้นมองว่าคืนนี้ อาจจะ2คืนนะฮะคืนนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย ตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะปรับตัวลงนะครับแต่ของเอเชียเนี่ยมันน่าจะค่อยๆฟื้นหลังจากที่คนก็มองว่าเอ้ยตลาดอเมริกามันทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นมาถ้ามันยืนได้ก็คือ sideway up ถ้า sideway up เนี่ยวิธีคิดมันจะเปลี่ยนไปฮะก็คือแทนที่จะกลัวว่าเฮ้ยหุ้นเอเชียจะหลุดแนวรับหรือเปล่ามันอาจจะกลัวว่าเฮ้ยอเมริกา sideway up มันอาจจะเปลี่ยน sentiment ของตลาดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ตลาดเหมือนกับไป มาเล่น ก็เล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆกันอยู่นะฮะมาดูเป็นรายตัวครับอย่างของดาวโจนส์จะเห็นว่ามันขึ้นทำ new high ขึ้นมานะครับทำ new high ในรอบ เกือบ3เดือนนะครับเพราะนั้น new high ปุ๊บเนี่ยภาพมันก็คือตัวแนวรับมันจะกลับขึ้นมาอยู่ที่แถว 33,860 ถึง 34,060 นะครับตอนนี้อยู่ 34,283 เพราะนั้นคืนนี้อาจจะลงสักประมาณ 100 ถึง 200 จุด แต่ลงแล้วยังเป็น sideway up นะครับตราบใดที่ยังยืนเหนือแนวรับนี้เพราะฉะนั้น sentiment โดยรวมของการมองหุ้นเนี่ยมันจะเป็นบวกมากขึ้นเพราะว่าภาพที่ผมเห็นเนี่ยกองทุนทั่วโลกก็เห็นฮะกองทุนไม่มีกองทุนไหนในโลกที่ไม่ใช้เทคนิคบอกได้เลยนะครับแล้วก็เทคนิคเนี่ยไอ้ตำราอย่างนี้มันเป็นตำรา basic ที่มาเรียนมา 30-40 ปีแล้วเพราะฉะนั้น ตำราอย่างนี้มาดูง่ายนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นตำราของ Smart Money Concept มันก็เกิดสิ่งที่ผมเรียกว่า Change of Character ด้วยนะครับมันเป็นครั้งแรกที่ Change of Character ผมเลยมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดาวโจนส์ sideway up แต่อาจจะตกคืนนี้กับพรุ่งนี้นะครับถ้า sideway up ปุ๊บกองทุนทั่วโลกก็จะมองแบบผมฮะบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอมองแบบผมเนี่ย sentiment ที่จะมาขายหุ้นทิ้งเนี่ยมันจะชะงักชั่วคราวนะครับถึงแม้อาจจะดู เดิมนี่อาจจะเป็นแผนจะขายทิ้งอาจจะกลับให้ขอดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองว่าแรงขายที่กลับมาในวันศุกร์ที่เกิดขึ้นกับหุ้นไทยตอนประมาณตั้งแต่บ่าย 3 โมงดิ่งลงมานั้นผมคิดว่าอาจจะหายไปชั่วคราวนะครับเพราะว่าก็ดู sentiment ทั่วโลกมันดูมันดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นอเมริกานะครับอันนี้ดาวโจนส์นะฮะไปดูของ NASDAQ ก็คล้ายๆกันนะครับ NASDAQ กลับขึ้นมาทำ new high ในรอบ3 เดือนเหมือนกันนะครับอาจจะ3 เดือนกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัว NASDAQ ก็น่าจะขึ้นไปเผลอๆทดสอบใกล้ๆ high เก่านะครับแต่นี้ ส่วนของจีนเนี่ยผมก็เลยมองว่าจีนเนี่ยอาจจะรอตัวเลขเศรษฐกิจในวันพุธนี้ที่จะประกาศตัวเลขหลายตัวนะฮะทั้งค้าปลีกอุตสาหกรรมทั้ง การว่างงานในจีนวันพุธนี้ประกาศนะครับแต่ว่ามองแล้วตลาดก็น่าจะยืนได้ตรงนี้นะฮะตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ หลังพิงฝาคล้ายๆคล้ายๆหุ้นบ้านเรานะฮะบ้านเราก็หลังพิงฝาที่ 138085 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันหลังพิงฝาแถวนี้เพราะนั้นผมคิดว่าน่าจะดิดขึ้นจากการวิเคราะห์ sentiment ที่มาจากทางหุ้นอเมริกานะครับอันนี้มานั้นไปดูตัวกลุ่ม tech กลุ่มพวก DRX DR นะครับก็เห็นว่าพอหุ้นอเมริกาขึ้น 1% กว่าพวก Tesla Nvidia นะครับ Microsoft Alphabet พวกนี้ก็ขึ้นเฉลี่ยแล้ว 2% แต่ว่าของจีนเนี่ยก็บวกนิดนึงนะครับทรงๆนะครับหุ้นสำหรับตลาดหุ้นจีนนะฮะอันนี้ Microsoft ครับ Microsoft ก็ขึ้นมาทำ all time high นะครับเพิ่ง all time high ครั้งแรกนะครับเพราะว่าตัว Apple ก็ดีตัว Nvidia ก็ดี all time high เป็นตั้งแต่ ต้นปีนะครับอันนี้เพิ่งมาทำ all time high ใหม่นะครับก็เป็น sentiment เชิงบวกนะครับของ Microsoft นะฮะอีกตัวหนึ่งก็ของ Tesla เนี่ยดูแล้วอ่อนแอนะครับผมเชื่อว่ามันเหมือนกับธีมเกี่ยวกับรถ EV เนี่ยอาจจะแผ่วลงนะครับเพราะว่าคู่แข่งเยอะตอนนี้คู่แข่งมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าธีมนี้มันอาจ จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่า Tesla เนี่ยขึ้นแต่ว่าไม่เหมือนตัวอื่นๆขึ้นมายังไม่ทะลุแนวต้านสำคัญเท่าไหร่นะครับส่วน Nvidia ก็ขึ้นมาตาม NASDAQ ครับก็น่าจะขึ้นทดสอบ High 500 โอ้โหแน่จริงๆนะครับสำหรับ Nvidia นะฮะ ส่วน Apple เองก็ขึ้นมาทะลุแนวต้านเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะขึ้นมาทดสอบ High ที่198 ก็คง sideway up แต่คืนนี้ลงก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะไหนบอก sideway up ทำไมลงอ่ะ ก็บอกแล้วว่าคืนนี้ลงนะครับเพราะนั้นอย่าตกใจนะครับ ส่วนหุ้นไทยฮะหุ้นไทยตอนนี้ เนื่องจากวันนี้ sentiment เป็นบวกผมก็เลยเอาแนวรับเนี่ยตอนแรกก็มองแนวรับที่1380ก็เอา85เลยหลุด85ก็คือเลิกนะครับดูง่ายๆ หมูเตะเลยวันนี้นะครับเพราะวันนี้ปิดราคาปิดนะครับ1389.56เนี่ยผมคิดว่าวันนี้ ให้ดีนะฮะต้องเปิดคือมันเปิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมมองว่าเปิดบวกเพราะว่าเปิดบวกจากแรงซื้อคืนพวกกลุ่มน้ำมันนะครับแล้วก็มี story เกี่ยวกับเงินดิจิตอลเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้น่าจะเปิดบวกแล้วก็ปรับขึ้นนะครับก็มองเปิดบวกประมาณสัก8จุดนะครับ8จุดเพราะนั้นแนวรับผมก็เลยให้ไว้ 1,400 โทษฮะ 1,392 บัตรกับ 1,385 นะครับ92ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับผมมองว่าวันนี้ถ้าจะขึ้นเรามองภาพขึ้นก่อนนะฮะภาพขึ้นก็คือต้องเปิดแกลบ แล้วทรงตัวฮะเปิดแกลบและแกลบอันนี้เนี่ย ไม่ต้องปิดหมายความว่าวันนี้ทั้งวันห้าม ลงติดลบ ดูง่ายๆเลยฮะสมมติว่าเปิดมาบวก8แล้วก็กลับมา บวก2อย่างนี้ยังโอเคแล้วก็ทรงไปทั้งวันจะปิดตรงไหนช่างไม่เป็นไรขอให้อย่าให้ต่ำกว่าบวกอย่าให้ติดลบถ้าอย่างนี้โอเคพรุ่งนี้ขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าวันนี้เปิดมาผมบอกว่าบวก8บวกไปแค่5อย่างนี้แย่ละนะครับแล้วก็ระหว่างเตะก็ลงมาติดลบลบ1ลบ2ถ้าอย่างนี้ผมว่าบ่ายถล่ม บอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูง่ายมากเลยนะครับมันเหมือนคนหลังพิงฝาแล้วครับก็เราก็ดูอาการสู้ไม่สู้ หรือจะถอยอีกถอยอีกก็กลับบ้านไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันถอยเนี่ยผมคิดว่าถ้าหลุดแนวรับที่1385เนี่ยผมคิดว่าโลที่1366รับไม่อยู่นะฮะผมคิดว่าจะลงมา1350ผมคิดว่าแรงขายจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะไปกังวล ด้านอะไรก็ตามที่ตลาดกังวลนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ห้ามติดลบจำง่ายๆนะครับของ Set 50ก็เหมือนกันนะครับ Set 50ปิดที่860นะครับแนวรับ858ผมคิดว่าเปิดมาน่าจะบวกประมาณสัก 4-5 จุดแล้วก็ต้องบวกทั้งวันนะครับอาการของมันที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่น futures นะครับอาการที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราเข้าไปดูในราย30นาที อันนี้เป็นกราฟราย30นาทีนะครับก็คือข้อแรกเลยตลาดต้องเปิดกระโดดฮะ อันนี้ก็คือมองในเชิงขาขึ้นถ้าขาขึ้นคือก็ต้องเปิดกระโดดนะครับแล้วก็ต้องเปิด gap ทิ้งไว้ไม่ต้องปิด นะครับ gap นี้ก็อยู่ประมาณสัก58 862ก็คือบวกประมาณสัก2จุดถึง4จุดอันนี้ไม่ต้องปิดเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไป test 870ได้นะครับถ้า870ก็บวกประมาณเกือบ10จุดถ้าเป็นอย่างนี้คือขาขึ้นแต่ถ้าเปิดมาแล้วขึ้นมา5จุด แล้วลงมาติดลบถ้าอย่างนี้เสร็จแน่นอนนะครับหลุด858ลงแรงนะครับถ้าอย่างนี้มันจะเป็นภาพที่2นะครับสำหรับคนที่เล่นฟิวเจอร์สนะครับจะเป็นภาพที่2ก็คือภาพนี้ฮะ เปิดมาปุ๊บบวกไป บวกไป 5-6 จุดแล้วก็ทรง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 ถ้าอย่างเงี้ยปลายตลาดผมว่ากลับบ้านเก่านะครับถ้าลงเยอะนะครับถ้า ลงของ SET Index เนี่ยจะลงมา 1350 ถ้าของ SET 50 จะลงมา 830 นะครับคือมีแนวรับระหว่างทางที่ 845 แต่ผมคิดว่ารับไม่อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องระวังภาพ2อันนี้สรุปแล้ววันนี้หลังพิงฝาฮะถ้าไม่สู้คุณก็กลับบ้านเลยนะครับ ต้องสู้ละนะครับถ้าไม่สู้ก็ถือแสดงว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะนั้นหุ้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับวันนี้ผมก็แนะนำ2ตัวฮะตัวแรกก็ CPALL นะครับตอนนี้ก็เป็นธีม ทยอยแจกเงินดิจิตอลผมเชื่อว่า 1,000,000% ฮะไม่แจกหมื่นบาททันที จะทยอยแจกนะครับแล้วก็ทยอยแจกเนี่ยมันก็จะเป็นการรักษาหน้าของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับก็คือผมคิดว่าไม่ได้ไปมองเรื่องการกู้เงินมาอะไรไปมองเรื่องว่าเอ้ยต้องรักษาภาพลักษณ์นะรับปากแล้วต้องทำได้นะครับแล้วก็รักษาไปเรื่อยๆถ้าเราทยอยจ่ายครั้งเดียวมันดีจ่ายแล้วมันลืม แต่ถ้าเราจ่ายทุกปีอย่างเงี้ยจ่ายไปเรื่อยๆ4ปีจ่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นรัฐบาล4ปีก็จ่าย4ปีโอ้โหภาพมันก็ยังอยู่บอกเฮ้ยเพื่อไทยทำได้นะประกาศอะไรก็ทำได้หมดไม่ใช่ว่าลมๆแล้งๆนะผมคิดว่าเป็นภาพนี้นะฮะก็เลย ตัวอย่างตัว CPALL เนี่ยแนวรับมันชัดเจนฮะคือมันลงมาแถว54แล้วมันเด้งปิด 55.75 วันนี้แนวต้านก็ประมาณ 57.5 ถ้าผ่านได้ก็ไป 60 ส่วนจุด stop loss ก็คือต่ำกว่า 52.75 คือผมมองว่ามันเป็นตัวที่ downside เนี่ย มันจำกัดแล้วก็จุด stop loss ชัดเจนคือหลุดก็ทิ้งเลยนะครับแล้วก็ low ตรงนี้อย่างที่คุณคมสิทธิ์พูดมานะฮะก็คือ low ตรงนี้มันใกล้เคียงกับ low ที่เกิดโควิด แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่น่า bet แล้วก็เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับในเรื่องของทยอยแจกเงินดิจิตอลผมคิดว่าทยอยแจกถ้าทยอยแจกก็โอ้ยพวกโชห่วยนี่ไอ้พวก CPALL นี่รับเละเลยนะครับถ้าแจกก้อนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไปดูสินค้าแพงจ่ายก้อนเล็กมันก็มาจ่ายไอ้พวกนี้แหละครับนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเล่นตามดัชนี Baltic Dry Index นะครับอันนี้เป็นราย weekly คือสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Baltic Dry Index ปรับขึ้นมาตลอดนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อคืนนี้ในวันศุกร์ก็ยังขึ้นอีก 2% นะครับคือเรียกว่าถ้าเป็นราย day เนี่ยหลังจากที่ลงมาแล้วก็ปรับไต่ขึ้นมาแล้วถ้าไปดูเป็นภาพกว้างๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว Baltic Dry Index เนี่ยมันเริ่มอยู่ในช่วงโซนของการฟื้นตัวนะครับมันเรียกว่าเริ่มดัชนีค่าระวางเรือมันดีขึ้นนะครับในกลุ่มนี้ผมก็ไปดู RCL กับ TTA นะครับแล้วก็มาเลือกตัวเดียวกับก็เลือก RCL ขึ้นมานะครับ RCL อันนี้ที่ก่อนจะเลือกผมก็ไปดู weekly chart ก่อนว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงก็ลงมาเยอะนะครับลงมาใกล้เคียงกับปี 21 นะครับแล้วก็เริ่มทรงตัวได้นะครับเริ่มทรงตัวได้ก็มาดูใน day ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นว่าตรงแนวรับ 18.5 เนี่ยลงมา 2 ครั้งนะครับลงมาแตะปุ๊บเด้งแตะปุ๊บเด้งนะครับแล้วก็ในวันศุกร์เองก็เด้งเหมือนกันแตะปุ๊บเด้งแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ปิด 19.4 นะครับแนวรับก็ให้เป็นที่ 18.5 18.7 นะฮะแล้วก็ ถ้าตรงนี้เด้งแล้วเนี่ยแนวต้านก็ประมาณ 20.2 กับ 21.8 ครับ
ครับพี่วัดขอบคุณมากครับที่ทั้งนั้นสรุปปิดท้ายรายการด้วยไอเดียของ
ขอบคุณครับ
Tisco เราวันนี้นะครับมีหุ้น Stock Focus ของพี่นพ2ตัวฮะมีนา cut 1.95 นะครับเป้า 2.26 สำหรับ week นี้นะฮะแล้วก็ RBF cut 11 แล้วก็เป้า 12.4 ฮะพี่วัดควานหุ้นมาให้เรา2ตัวนะฮะตัวแรกคือ CPO รับ 54 ต้าน 57.5 ฮะ cut 52.75 ฮะ อีกตัวนึงคือ RCL ครับรับ 18.5 ต้าน 20.2 ครับ เรียบร้อยครบถ้วนพบกันใหม่พรุ่งนี้ 8:15 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ